รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่จังหวัดระยองนะครับร้านอาหารอร่อยๆกิจกรรมสนุกๆและที่พักบรรยากาศดีๆที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นกันเนี่ยโอ้โหสวยงามมากจริงๆแต่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างนะครับตามไปดูได้ในรายการครับ สวัสดีครับทุกคนผมบอมนนทัศน์นะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับทุกวันพุธแบบนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกันและวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง และข้างหลังของบอมนะครับก็เป็นกวีเอกของประเทศไทยนะครับท่านสุนทรภู่นะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันไปดูอาหารอร่อยๆและไปดูที่พักสบายๆกันแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับตามบอมมาได้เลยครับ ช่วงแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับมาได้ความรู้กันหน่อยละกันนะครับข้างหลังของผมนะครับนี่สุนทรภู่นะครับหลายคนเนี่ยที่เรียนหนังสือนะครับก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นกวีเอกของประเทศไทยนะครับแต่ว่าเมื่อในปีคศหนึ่งเก้าแปดหกนะครับทางยูเนสโกเนี่ยก็ได้เสนอชื่อนะครับไม่เรียกว่าเสนอชื่อแล้วกันเรียกว่าได้แต่งตั้งเลยให้สุนทรภู่นะครับได้เป็น กวีเอกของโลกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานที่นะครับที่เขาได้สร้างมาเพื่อเทิดทูนนะครับชื่อเสียงของท่านสุนทรภู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันเลยนะครับเรามาดูที่รูปปั้นนี้นะครับ หลายคนรู้จักสุนทรภู่นะครับด้วยชื่อของสุนทรภู่แต่ว่าชื่อจริงของเขาตอนแรกเลยชื่อว่าท่านพระสุนทรโวหารนะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อให้มาเป็นที่รู้จักกันในนามสุนทรภู่นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปปั้นนะครับจากละครเอกที่ท่านได้ประพันธ์ขึ้นมานะครับก็คือนางยักษ์นะครับหรือผีเสื้อสมุทรจากเรื่องของพระอภัยมณีนี่เองนะครับ นี่อ๋อนี่มีหลักหมุดด้วยทุกคนมาดูกันครับอันนี้เป็นบทกลอนที่มาจากกลอนนิราศเมืองแกลงนะครับถูกแต่งขึ้นตอนพศสองส สามห้าศูนย์ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยไม่ใช่เรื่องแรกหรือไม่ใช่กลอนแรกที่ท่านสุนทรภู่ได้เป็นคนแต่งนะครับนิราศเมืองแกลงเป็นเรื่องแรกเป็นกลอนกลอนแรกนะครับที่ท่านสุนทรภู่เนี่ยได้แต่งเมื่อสมัยที่ได้กลับมาหาบิดาของเขานะครับช่วงปีพศ หนึ่งนะครับ และอย่างตรงนู้นนะครับนั่นคือ เอ่อเรือนจำลองของกุฏิบิดาสุนทรภู่นะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นอำเภอแกลงสุนทรภู่นะครับมีบิดาที่อยู่ที่อำเภอนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะนอกจากรูปปั้นของผีเสื้อสมุทรนะครับนี่เรามาตรงนี้กันต่อเลยดีกว่าที่เราผ่านรูปปั้นของนางยักษ์นะมาแล้วนะครับเราก็มาเจอกับรูปปั้นของสินสมุทรนะครับซึ่งเป็นลูกของพระอภัยมณีกับนางยักษ์นะครับในเรื่องพระอภัยมณีนะครับโอ้นี่มีกลอนด้วยครับทุกคนครับนี่ก็เป็นกลอนส่วนหนึ่งนะครับจากเรื่องพระอภัยมณีนะครับที่ถูกแต่งโดยสุนทรภู่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสองรูปปั้นใหญ่ๆนะครับที่เวลาใครเนี่ยมาจะมาถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับ รูปปั้นของผีเสื้อสมุทรหรือนางยักษ์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีนางเงือก ซึ่งทั้งสองคนก็เป็น เมียของพระอภัยมณีนะครับ อันนี้ก็มีเป็นบทกลอนนะครับของนิราศเมืองแกลง ที่เขาได้มาสลักไว้ตรงนี้นะครับถึงหย่อมย่านบ้านกร่ำพอค่ำพลบ เฮ้ย คุ้นมากเลยผมมั่นใจเลยว่าน้องๆที่กำลังเรียนหนังสือนะครับน่าจะช่วงประถมมัธยมเนี่ยยังไงทุกคนต้องได้เรียนหนังสือที่เกี่ยวกับสุนทรภู่และต้อง อ่านกลอนสุนทรภู่แน่นอนผมมั่นใจมาก ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีที่สักการะนะครับที่สำหรับใครนะครับที่ บูชานะครับท่านสุนทรภู่นะครับอ่ะ มาต่อ เราจะมาสักการะนะครับ ที่อนุสาวรีย์นี้กันนะครับนี่เขาก็จะมี มูลนิธิสุนทรภู่นะครับผมแล้วก็ หยอดเงินแล้วก็ไปเอาธูปเทียนมาไหว้กันครับ ไปครับ ไปครับทุกคน ธูปกี่ดอกนะครับ ธูปห้าดอก อิ่มบุญกันแล้วนะครับทุกคนครับถ้าใครมาที่จังหวัดระยองนะครับอย่าลืมมาที่นี่เลยนะครับช่วงหน้านะครับเราจะพาทุกคนไปทานอาหารกันจะมีอะไรน่ากินกันบ้างนะครับติดตามได้กับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมเนี่ยอยากจะให้คนที่มาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับได้มามากจริงๆได้ความรู้อะไรเพิ่มกันไปอย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วช่วงหน้านะครับเราจะพาทุกคนไปหาอะไรอร่อยๆทานกันจะเป็นอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้ากับ The Diary มีดีที่เดินทางครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ไปทำกิจกรรมสนุกๆกันมาแล้วนะครับแน่นอนว่าต้องหาอาหารทานกันและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านสวนอ่าวไข่เขามีร้านอาหารนะครับที่ชื่อว่า Seaside Restaurant นะครับโหแค่ชื่อก็น่าทานแล้วเจอเขากันได้เลยนะครับคุณอ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอ้อมนะครับเป็นเจ้าของร้าน Seaside
ใช่แล้วค่ะ
ที่รีสอร์ทนะครับหรือที่พักที่ชื่อว่าบ้านอ่าวไข่นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูที่พักกันเรามาทานอาหารกันก่อนดีกว่า
คืออันดับแรกนะคะอยากจะแนะนำพี่บอมเลยนะคะว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาหารของเราต้องอร่อยด้วยนะคะ
ครับ โอ้ คือแค่ผมดูภายนอกนะ <laughs> บอกเลยว่า
อิ่มเลยใช่ไหมอ้าวยังไม่ทัน
ยังไม่อิ่มแหมเล่นมุกมาเลย <laughs> อลังการมากๆนะครับและคือที่สำคัญคือทุกอย่าง ดูน่าทานมากๆอยากจะให้คุณอ้อมนะครับแนะนำก่อนเลยละกันว่าตัวไหนเป็น signature ของที่ร้านครับ
ถ้าเป็น signature ของร้านก็คือทั้งหมดเลยเพราะว่า
ทั้งหมดเลย
ถูกต้องแต่อยากจะแนะนำอ่าพี่บอมเลยนะคะอันนี้จะเป็นปลากระพงนะคะของเรานะคะคือเป็นปลากระพงเมี่ยงปลากระพงค่ะตัวนี้นะคะเราจะเป็นปลากระพงที่นะคะสดๆเลยนะคะเพิ่งเป็นปลาสดๆต่อวันเราไม่เอาของค้างมาทำให้ลูกค้ารับประทาน
ครับ ครับ เขาทานกับอ๋อนี่ใช่ไหม
นี่ใช่ค่ะใช่เขาจะมีให้นะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพเลยค่ะพี่บอมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ
นี่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับกลัวอ้วนผมก็ไม่สนอยู่แล้วครับอาหารหน้าตาน่าทานขนาดนี้
อ่าใช่
เมี่ยงปลากระพงไปแล้วอ่ะอันไหนคือเมนูที่สองครับ
เมนูที่สองนะคะสำหรับคนที่ชอบรสชาติจัดจ้านมากๆนะคะชาวระยองจะชอบอาหารรสจัดจ้านอันนี้เลยนะคะจะเป็นนะคะต้มยำนะคะเอ่อจัดจ้านของระยองเลยก็คืออาจจะมีพวกกุ้งนะคะแล้วก็หมึกนะคะอยู่ในนี้เลยนะคะรวมกันนะคะให้ลูกค้า
ครับ อา ครับ ต้มยำทะเล
ใช่ ให้ลูกอันเนี้ยจะเป็นรสชาติจัดจ้านนะคะ
นี่ ครับ
อืม แล้วก็อันนี้จะอาจจะเป็นในส่วนของกุ้งค่ะ
อืม ครับ
เป็นกุ้งทอดราดมะขามนั่นเองนะคะราดน้ำมะขาม
กุ้งทอดราด
พิเศษกว่าคนอื่นคือเราจะใช้น้ำมะขามค่ะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านด้วย
ครับ อืมสั่งจานเดียวนะครับผมบอกเลยว่าอิ่มแน่นอนทุกจานนี่คือจัดเต็มมากให้กุ้งมากี่ตัวครับเนี่ยจานนี้ต้มยำนี่ผมบอกเลยว่า จัดมาให้เครื่องเคียงทุกอย่างเต็มแน่นอน สามเมนูแล้ว โอ้โฮ น่าทานหมดเลยนะเนี่ย
แล้วก็
ผมเอาตรงนะไม่อยากสัมภาษณ์ <laughs> ไม่อยากสัมภาษณ์คุณอ้อมแล้วอยาก
เดี๋ยวค่ะใจเย็นๆค่ะพี่บอมได้กินแน่นอนแล้วก็ตัวต่อไปอันนี้จะเป็นนะคะหมึกแดดเดียวนะคะ
โอเคครับได้ ครับ
อยู่ทะเลแบบนี้แล้วนะคะ
หมึกแดดเดียว
ต้องมีอาหารทะเลก็คือหมึกแดดเดียวของเรานะคะ
ครับ สับให้มันดูเป็นแบบ
อ่าใช่ให้แบบสับ <laughs> แล้วก็เอาไปทอด
สับเอาไปทอดนะครับ นี่ นี่ให้ทุกคนได้ดูไว้ก่อนนะครับ อยากทานต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ โอเค
แล้วตัวอันนี้นะคะจะเป็นอ่ากุ้งผัดผงกะหรี่นะคะผัดผงกะหรี่ทะเลนั่นเองค่ะ
ครับ
ตัวนี้
กุ้งผัดผงกะหรี่ แต่ว่ามีปลาหมึกด้วยนี่
ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นทะเลรวม
อ๋อโอ้โฮ
ใช่
ให้มาเยอะจริงๆครับ เอาจริงๆนี่คือถ้าสมมุติว่าเวลานักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เนี่ย เขาสั่งหมดเยอะขนาดนี้เขาจะกินกันหมดไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องกลัวค่ะพี่เพราะว่าถ้าถังไม่หมดเราก็กลับบ้านได้แต่ส่วนมากจะหมดทุกคน
จะหมดทุกคนเลย
หมดทุก ใช่
โอ้โฮ แปลว่าต้องทานเก่งมากเลยนะครับ ผมเป็นคนทานเก่งแล้ว แต่ว่าเจอแต่ละจานนี่น่าจะเหนื่อยอยู่นะครับ
ใช่แล้ว
เอาจริงนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราทานซีฟู้ดนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรมาก เพราะว่าซีฟู้ดเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยนะครับ แน่นอน เหลืออีกสองเมนู เริ่มจากนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้จะเป็นอ่าปีกไก่ทอดของของเราจะเป็นของสดค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเราจะไม่เอาของค้างคืนมาทอดให้ลูกค้านะคะแล้วของเขาจะมีรสชาตินุ่มอยู่ข้างในมีเครื่องสมุนไพร
ครับ อืม อืม อ๋อมี
ใช่
มีรสชาติของสมุนไพรด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็อาจจะเป็นแบบหมักอะค่ะอาจจะหมักทิ้งไว้นะคะแล้วก็หมักในส่วนของให้ไก่มันนุ่มนะคะแล้วก็
ครับ อืม ครับ
คือแบบว่ากินแล้วไม่เบื่อค่ะ
กินแล้วไม่เบื่อ
ใช่
แน่นอนเลย อ๋อ แล้วพวกน้ำจิ้มนี้ไว้ทานกับราดได้ทุกอย่างเลย
อ่าอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะสำหรับไก่อันนี้ไก่ค่ะ
อ่า เมนูสุดท้ายนะครับที่คุณอ้อมอยากจะแนะนำ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เผ็ดแน่นอน
ใช่ค่ะอันนี้ขอบอกเลยว่าเด็ดเหมือนกันนะคะสำหรับรสชาติเผ็ดๆอย่างงี้นะคะรับรองเลยว่าถ้าใครมาแล้วนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะเมนูนี้ก็คือเป็นอ่าปลากะพงผัดอ่าผัดฉู่ฉี่ค่ะ
ครับ ปลากระพงผัดฉู่ฉี่
ค่ะ
ชิ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
นี่แค่ชิ้นเดียวนะ กินหมดทั้งจานนี่คือ รู้เลยว่าเนื้อปลากระพงเต็มๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นอกจากอาหารจะอร่อยแล้วนะครับ วิวที่นี่คือไม่ธรรมดาเหมือนกัน อันนั้นคือเกาะอะไรเหรอครับคุณอ้อม
อันนั้นจะเป็นเกาะขี้ปลาค่ะ
อันนี้คือเราสามารถไปดำน้ำดูปะการังได้หรือเปล่าครับ
ไปได้ค่ะถ้าเรามาที่นี่แล้วนะคะรับรองว่าไม่พลาดแน่นอนนะคะสำหรับอ่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้แต่ถ้าพี่บอมอยากมาต้องแจ้งทีมงานล่วงหน้านะคะเพราะเราจะมีทีมงานจัดเตรียมไว้ให้นะคะ
ครับ อืม อ๋อโอเค เอาละครับคุณอ้อมครับ เรา พูดถึงอาหารมาเยอะแยะมากมายแล้ว คราวนี้ผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องอยากจะทานแล้ว เราจะมาที่ Seaside Restaurant นี้ได้ยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมารับประทานอาหารนะคะที่นี่นะคะเส้นทางนะคะกทมของเรานะคะ
ครับ
ลูกค้าสามารถมาได้นะคะที่เส้นสามสี่สี่ค่ะอ่าเส้นบ้านบึงแกงค่ะหรือจะอยากจะสะดวกนะคะไปที่ Facebook เลยนะคะก็คือบ้านสวนอ่าวไข่นั่นเองนะคะแล้วก็ไปสอบถามเส้นทางได้นะคะแล้วก็เขาจะชี้เส้นทางให้เราเลยนะคะว่ามาเส้นทางไหนใช่แล้วค่ะ
ครับ อย่างที่คุณอ้อมบอกนะครับ อาหารนี่น่ารับประทานมากๆไงตอนนี้ผมขอตัวไปทานอาหารก่อนละกัน ช่วงหน้านะครับ บ้านสวนอ่าวไข่เนี่ยเขาก็จะมีที่พักบรรยากาศดีๆ ให้ทุกคนได้มาพักกันด้วย ติดตามกันช่วงหน้านะครับ กับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางครับ เป็นยังไงครับทุกคนครับ อาหารที่จังหวัดระยองนะครับโอ้โห ยกนิ้วให้อีกหนึ่งรอบเลยนะครับ ใครมานะครับต้องห้ามพลาดเลยจริงๆ เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับ มีที่พักบรรยากาศดีๆ ที่ผมอยากจะพาทุกคนไปอยู่ จะเป็นที่ไหนนะครับ ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ช่วงที่แล้วนะครับผมพาทุกท่านไปทานอาหารนะครับที่ Seaside Restaurant มันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมจะพาทุกคนไปดูที่พักที่บ้านสวนอ่าวไข่กัน จะน่าพักขนาดไหนนะครับ ตามผมมาได้เลยครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะพาทุกคนไปดูที่พักที่บ้านสวนอ่าวไข่กัน คุณอ้อมก็อยู่กับเราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณอ้อมเนี่ยเป็นคนนำเราเที่ยวเลยแล้วกัน
ยินดีเลยค่ะ
ครับผมอ่ะไปเดี๋ยวให้คุณอ้อมนำเลยครับ
ค่ะ
ตามมาครับทุกคน อันนี้ตกแต่งเป็นสไตล์ไหนล่ะครับ คุณอ้อม
อ่าส่วนมากจะเน้นธรรมชาติค่ะเน้นแบบสไตล์ไทยแล้วก็อ่าชาเล่ยุโรปค่ะพี่บอม
ครับ ชาเล่ยุโรป
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
โอ้ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับคุณอ้อม
ใช่ค่ะต้นไม้เยอะแล้วก็เน้นธรรมชาติด้วยค่ะพี่บอมที่นี่
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแรกเลยแล้วกันนะคะ
ได้มีห้องพักกี่ประเภทครับที่บ้านสวนอ่าวไข่
ใช่ อ่า จะมีอยู่หลายประเภทอยู่ค่ะมันจะมีแบบส่วนตัวนะคะแล้วก็สองถึงสี่ห้องนอนขึ้นไปค่ะสำหรับลูกค้าที่
อืม อ๋อมีสองถึงสี่ห้องนอนเลยเหรอ
ถูกต้องแล้วค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นห้อง Deluxe Room ค่ะพี่บอมนะคะสำ
Deluxe Room
ใช่แล้วค่ะอันนี้จะนอนได้สองถึงสี่ท่านนะคะใช่แล้ว
อ๋อครับโหเตียงใหญ่มากเลยนะครับทุกคนครับ
แล้วก็นะคะเราจะตกแต่งสไตล์เรียบหรูง่ายๆนะคะเน้นธรรมชาติอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
ครับผมที่สำคัญ
แล้วก็นอกจากข้างในแล้วนะคะเราจะมีสูตรบรรยากาศด้วยเช้าๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ส่วนด้านนอกของเราจะมีสำอ่าสำหรับลูกค้าที่แบบว่าต้องการสูดบรรยากาศเช้าๆรับลมเย็นๆนี่ด้านนอกของเราเลย
ใช่แล้วนี่อ่ะนี่เดี๋ยวเราจะเปิดระเบียงให้ดูนะครับทุกคน
ค่ะ ธรรมชาติ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เหมือนแบบตอนเช้าสมมุติเราตื่นขึ้นมาแล้วนะ
คือ
ก็สามารถมานั่งดื่มด่ำธรรมชาติแล้วก็จิบกาแฟไปก็ได้นะครับ
สมมติว่าพี่บอมอยากสูดอากาศธรรมชาติใช่ไหมคะนี่เลยเราจะมีธรรมชาตินะคะก็คือสูดลมทะเลนะคะใช่อันนี้นะคะถ้าใครนะคะอยากจะมาพักผ่อนตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นะคะเราจะเน้นการสไตล์แบบอ่าธรรมชาติที่สุดเลยนะคะมีต้นไม้นะคะหลากหลายพันธุ์เลยนะคะที่สำหรับคนที่รักธรรมชาติจริงๆนะคะ
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
ราคาไม่แรงด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ อย่างที่คุณอ้อมได้บอกเลย นี่เป็นแค่ห้อง Deluxe เท่านั้นเห็นคุณอ้อมจะพาไปอีกหนึ่งห้องด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะไปไปดูอีกห้องหนึ่งกันครับทุกคน
โอเคค่ะ
อย่างห้องเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่า Deluxe Room
ใช่แล้วค่ะ
อีกห้องหนึ่งที่เราจะไปกันเนี่ยชื่อชื่อสไตล์ไหนครับ
อ่าอันนี้นะคะจะเป็นอ่า connecting room ค่ะพี่บอมนะคะ
Connecting Room ก็คือสองห้องติดกัน
ถูกต้องแล้วนะคะ
โอเคไหนครับห้องเบอร์อะไรครับ
อยากชมแล้วใช่ไหมโอเค
พร้อมแล้วครับ
มาแล้วนี่ค่ะ
โอ้โหห้องนี้เห็นวิวทะเลแบบใหญ่มากทุกคน
สวยมากๆเลยค่ะพี่บอมใช่
ครับ ครับเนี่ยห้องที่หนึ่งก็คือจะมีเตียงเล็กสองเตียงนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ส่วนห้องอีกห้องหนึ่งก็คือตรงนู้น
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปชมกันเลย
อ่ะเดี๋ยวให้คุณน้องพาไปดู ได้ครับ
อันนี้นะคะแบบธรรมชาติมากค่ะพี่บอมนะคะแล้วก็กว้างนะคะห้องของเขาจะกว้าง
ครับ โอ
สามารถนะคะนี่
้ มีโซฟาด้วย
คือเป็นครอบครัวก็ได้นะมาเป็นครอบครัวก็ได้
ครับ
นี่นี่เลยนะคะนี่จะมีห้องอีกนะคะ
อ๋อ นี่ก็มีอีกห้องหนึ่งตรงนี
ใช่แล้วค่ะใช่
้
ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นอ่าเป็นแบบ
ห้องนั่งเล่นแหละเนาะ
ปาร์ตี้ใช่แล้วค่ะสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวนะคะหรือว่าจะเป็นพวกอ่าเพื่อนๆอะไรพวกนี้มาจัดปาร์ตี้กันได้นะคะ
ครับ ครับ
และที่สำคัญนะคะตรงนี้นะคะ คือบรรยากาศดีมากค่ะพี่บอมนอกจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ
อือฮึ
เราจะสูดบรรยากาศข้างนอกนะคะ เราจะมีพระอาทิตย์รับแสงมาด้วย ทั้งแต่อ่าตะวันตกดินนะคะ แล้วก็ตะวันขึ้นเพราะฉะนั้น
อ๋อคือวิวตรงนี้สำหรับห้องนี้โดยเฉพาะเลยที่เราจะเห็น
ถูกต้องแล้วค่ะ
ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
ใช่แล้ว
เฮ้ย ไม่ธรรมดามากนะทุกคนนะครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมดีๆ บรรยากาศดีๆนะครับ ถ้าสมมุติใครที่มาแล้วชอบการมองพระอาทิตย์นะครับ ชอบถ่ายรูปคู่พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ยังไงที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณจะได้เห็นวิวนั้นแน่นอนเลย
ค่ะ
บ้านสวนอ่าวไข่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถมาเป็นครอบครัวได้ สามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกได้นะครับ คุณอ้อมครับ วิธีการมาที่นี่ยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะพี่บอมง่ายมากๆนะคะจะอยู่อ่าท่านใดที่ต้องการนะคะที่จะมานะคะก็ถนนสุขุมวิทนะคะเส้นบ้านบึงแกงเส้นสามสี่สี่ค่ะหรืออีกช่องทางหนึ่งที่จะติดต่อได้ง่ายเจ้าหน้าที่นะคะก็สามารถสั่งจองที่พักได้นะคะที่อ่าบ้านสวนอ่าวไข่รีสอร์ทค่ะ
ครับ ครับผมแน่นอนนะครับ เขาบอกว่าจะมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆเลย ถ้าสมมุติใครที่อยากจะมาพักนะครับ เข้าไปเช็คโปรโมชั่นได้ตามที่คุณอ้อมบอกเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน คอตโตไลท์ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ และสำนักงานกสทช.นะครับ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ เจอกับพวกเราได้ใหม่วันพุธหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า